บอกเลยว่าตั้งแต่โสดมีแซ่บสุดๆสำหรับแม่น้ำหนึ่งพิรดา ธนาโชติจินดาเจ้าแม่ใบหวยชื่อดัง ก่อนหน้านี้เจ้าตัวออกมาประกาศตัดขาดจากสามี และเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าโสดรับวันวาเลนไทน์กันไปเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีเรื่องหัวใจของแม่น้ำหนึ่งยังถูกจับตามอง เพราะก่อนหน้านี้มีกรณีว่าเจ้าตัวได้ไปแย่งสามีของชาวบ้าน โดยแม่น้ำหนึ่งเคยเปิดใจในรายการโหนกระแสว่า หนุ่มคนนี้ชื่อฟิล์ม เป็นเพียงลูกน้องในบริษัท ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้นจริงๆ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ฟิล์มได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานกับแม่น้ำหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่าคิมิโนโตะพร้อมอิโมจิหัวใจสีม่วง คล้ายเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้ใน Facebook Story ยังมีการโพสต์ภาพแม่น้ำหนึ่ง จุ๊บแก้มแปะหัวใจสีแดงดวงใหญ่ ต่อด้วยภาพแม่น้ำหนึ่ง นั่งอยู่และมีฟิล์มอยู่ข้างหลัง ซึ่งภาพนี้หวานมากๆ เพราะใช้เพลงประกอบภาพเป็นเพลงตกหลุมรักรอบที่ร้าน งานนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในภาพกันอย่างมากมาย และมีการแซวถึงความหวานของทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักกันอีกคู่หนึ่ง หวานสุดๆไปเลยค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ